สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ กินกับอะไร มาในลุคทอทหารอดทน ลุคทอทหารอดทนกินส้มตำทอทหารอดทน ฝนตกพี่น้องฝนตกปล่อยๆนางก็เลยได้ใส่เสื้อ เสื้อของนางสุดยอดไหมคะ อืมลุคนี้ทอทหารอดทน กินส้มตำพี่น้อง กินส้มตำกับอะไรคะ เราจะมีเต้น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  อันนี้คือ แกงหน่อไม้สลัดพี่น้องสลัดละลา เต้นเต้นเต้น อันต่อไปนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยหรือเปล่าคะ ไข่ลูกเขยแน่เลย ไข่ลูกเขยค่ะเต้นเต้นเต้นนางกินมันหลายแล้วนะคะ นางก็จะไม่ได้กินหลายนะคะเต้นเต้นเต้นปีกไก่พี พือปีกพับพับ เต้นเต้นเต้น ข้าวสวย เต้นละละละ กินอาหารเย็นๆแซ่บๆนะพี่น้อง ตากอันนี้ก็ ตำบักหุ่งพี่น้อง อืม พอทหารอดทน โอ้ยชื่นใจจังเลยพี่น้อง ทำไมคนถึงชื่นใจ มันเป็นอาหารที่พิเศษมากที่สุด มันคืออะไร ส้มตำหอยแล้วเนาะ ของมากมันเนาะ บักอื้อบักอื้อ แกง แกงเฮ็ดเขาเอิ้นว่าแกงด้าวบ่เขาเอิ้นอีหยังแกงเปื้อบ่ มันอร่อยมากค่ะ อืม